สวัสดีนะครับนักเรียน ทุกคนนะครับวันนี้เราเรียนเนื้อหาในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ เนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ถัดไปครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับก็คือ 1 ก็คือในเรื่องของหลักการออกกำลังกาย อันที่ 2 ก็คือรูปแบบของการออกกำลังกายนะครับ อันที่ 3 ก็คือประโยชน์ของการออกกำลังกายฉะนั้นหัวข้อในวันนี้ก็จะมีอยู่3หัวข้อนะครับ3หัวข้อ มาดูสไลด์ถัดไปครับ การออกกำลังกายเขาบอกว่าการออกกำลังกายหมายถึง การเคลื่อนไหวร่างกายด้วยท่าทางต่างๆที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิต ผู้ที่ออกกำลังกายด้วยท่าทางที่ถูกต้องเหมาะสม กับตนเองอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและ มีสุขภาพจิตที่ดี คือหลักๆในเรื่องของการออกกำลังกายก็คือ บางคนอาจจะออกกำลังกายโดยการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับการ ทำงานอดิเรกนะ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ เลี้ยง ทำสวนทำไร่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับเรียกว่าคือขอให้ได้มีการเคลื่อนไหวในท่าทางต่างๆนะครับ อันนี้คือ การออกกำลังกายนะครับอาจจะออกเป็นอาจจะอยู่คนเดียวออกคนเดียวหรือเป็นหมู่เป็นกลุ่มนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นการออกกำลังกายไม่ได้กำหนดนะครับว่าจะต้องมี กี่คนขึ้นไปนะครับ แล้วแต่เราสะดวกนะครับ ดูสไลด์ถัดมาครับ หลักการออกกำลังกายนะครับหลักการออกกำลังกายเขาบอกว่าควรยึด4พ 4พดังนี้มีอะไรบ้าง อันที่1ก็คือพอใจพอใจคือพอใจชนิด กีฬาที่ใช้ออกกำลังกาย ซึ่งเป็นความสะดวกสบายใจไม่บังคับคือการไม่บังคับก็คือพอใจเราพอใจที่จะออก วันนี้เราไม่สะดวกเราอาจจะออกกำลังกายพรุ่งนี้อย่างนี้ก็ได้ อันที่2ก็คือบ่อยพอบ่อยพอคือความถี่ของการออกกำลังกายเป็นประจำอย่างน้อยครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือไม่ทิ้งห่าง นะครับไม่ทิ้ง การออกกำลังกายไปเป็นเวลานานๆนะครับ ก็คือจะมีการออกอยู่สม่ำเสมอนะครับอาจจะอาทิตย์หนึ่ง2ครั้ง3ครั้งนี้ก็ได้ นะครับ อันต่อมาหนักพอหนักพอคือความหนัก ของความเหนื่อยในการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกาย ควรจะมีเหงื่อออกหายใจแรงและลึกนะครับโดยไม่มีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็คือพอเราออกหนักๆบ่อยๆนะครับร่างกายเรามันก็จะอยู่ตัวการหายใจอะไรต่างๆนะครับมันก็จะเหนื่อยยาก นะไม่เหนื่อยง่ายนะครับเราออกกำลังกายเป็นประจำทุกๆวันร่างกายบางทีมันก็จะอยู่ตัวนะครับ นะเวลาเราออกกำลังกาย ก็จะเขาเรียกว่าร่างกายมันอยู่ตัวก็จะออกกี่ครั้งกี่รอบก็ได้นะครับ นะอันนี้คือ ถ้าเราออกเป็นประจำนะครับ อันต่อมาก็คือนานพอ นานพอก็คือ ความนานหรือเวลาที่ใช้ในการออกกำลังกาย ครั้งติดต่อกัน ไม่ควรน้อยกว่า 20 นาที มีการอบอุ่นร่างกาย และผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับอันนี้คือในเรื่องของการออกกำลังกายหรืออย่างน้อยเราก็ออก 45 นาทีหรือชั่วโมงก็ได้นะครับ45 นาทีหรือชั่วโมงก็ได้เนาะ อันนี้คือในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ทีนี้เมื่อรู้วิธีการออกกำลังกายแล้วเราต้องรู้วิธี ปฏิบัติคือข้อควรปฏิบัติ อันที่หนึ่งเขาบอกว่าเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับรูปร่าง อายุและความถนัด นะครับไม่ใช่ว่าอายุ 50-60 ปีจะไปวิ่งรอบสนามนี้ก็คงไม่ใช่เนาะ อันที่สองก็คือใช้เวลาในการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่หักโหมจนเกินไปนะครับ วันนี้เราอาจจะออกสัก 15-20 นาทีพรุ่งนี้เราอาจจะออกสัก 30 นาทีเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆหรือเพิ่มรอบไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับ อันที่3ก็คืออบอุ่นร่างกายก่อนออกกำลังกายนะครับมีการวอร์มนะครับ อันที่4ออกกำลังกายในช่วงเวลาที่เหมาะสมคือเช้าตรู่หรือเย็นคือถ้าออกช่วง สายๆนะครับอากาศก็จะร้อนอากาศไม่บริสุทธิ์เราก็จะเหนื่อยไวร่างกายก็จะเหนื่อยไวนะครับ ไม่สมควรที่จะออก สายๆหรือเที่ยงอะไรพวกนี้นะครับไม่สมควร อันที่5ออกกำลังกายในสถานที่ที่เหมาะสมมีอากาศถ่ายเทสะดวกก็คือบริเวณสนาม บริเวณสวนสาธารณะอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็สามารถไปออกกำลังกายได้ อันต่อมาอันที่6สวมเสื้อที่เหมาะสมรัดกุมเช่นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าผ้าใบก็คือ ชุดที่เราจะไปออกกำลังกายคือชุดกีฬาหรือชุด ที่เราจะทำกิจกรรมที่มันสะดวกสบายนะครับ ชุดที่สวมใส่ และอันสุดท้าย หลังออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆควรนั่งพักหายเหนื่อยสักครู่ และไม่ควรดื่มน้ำหรือทำกิจกรรมอื่นแทนก็คือบางคนก็พอเหนื่อยปุ๊บเหนื่อยมากๆก็ดื่มน้ำเย็นๆบางทีมันอาจจะทำให้เราช็อกไปได้นะครับร่างกายเราปรับอุณหภูมิไม่ทันนะครับ นะหรืออาจจะพอเรานั่งพักสักครู่นึงเราอาจจะนั่ง จิบน้ำเล็กๆนะครับหรือหายเหนื่อยแล้วเราค่อยดื่มก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ จะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ดูสไลด์ถัดไปครับ รูปแบบของการออกกำลังกายนะครับรูปแบบของการออกกำลังกายหมายถึงอะไรหมายถึง การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวร่างกายคือการขยับการเปลี่ยนที่การนั่งการยืนการเดินและการเคลื่อนไหว ร่างกายในชีวิตประจำวันได้แก่การเดินทางการทำการบ้านการออกกำลังกายและ กีฬาต่างๆรูปแบบการออกกำลังกายคือ1ก็คือ เขาไม่ได้กำหนดนะครับไม่ได้กำหนดตัวเราเองก็ไม่ได้กำหนดคือการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันเราโดยทั่วไปนี่แหละนะครับว่าเราทำอะไรบ้าง เหมือนที่ครูยังบอกอาจจะทำสวนทำไร่ก็เป็นการออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน หรือกวาดบ้านถูบ้านก็เป็นการออกกำลังกายหรือจะเข้า มาในหลักเรื่องของหลักกีฬานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ การเล่นฟิตเนสนะครับ การตีแบดการ วิ่งการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันก็สามารถทำได้หมดก็คือรูปแบบของการออกกำลังกายนะครับเขาไม่ได้กำหนดว่าจะต้องออกแบบนี้แบบนี้อะไรต่างๆนะครับ คือ การใช้ชีวิตประจำวันเราก็เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันนะครับ หรือบางคนก็อาจจะเล่นกีฬาชอบกีฬาก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกันนะครับ มาดูสไลด์ถัดไปครับ การออกกำลังกายมี 3 รูปแบบนะครับ มีอะไรบ้าง การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ อย่างในรูปเห็นไหมครับ ดันพื้นนะครับ ยืดกล้ามเนื้อยกแขนขา ยืดกล้ามเนื้อขานะครับ โดยการฉีกเท้าเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือการอยู่กับที่ หรือเราอาจจะเป็นการวอร์มอย่างอื่นก็ได้นะสะบัดมือกระโดดตบพวกนี้ได้หมดนะครับ ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ ก็คือการไม่ย้ายจุดนั่นเองไม่ย้ายที่นะครับ อันต่อมา การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับแบบเคลื่อนที่ ก็คือการย้ายทิศทาง การย้ายจุดนะครับย้ายอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ เช่นการวิ่งการกระโดดอะไรพวกนี้นะครับ อย่างที่เราเคยออกกำลังกายนะครับ พวกการกระโดดอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรืออาจจะเคยเห็นครูเฮงสอนรุ่นพี่นะครับ สอนรุ่นพี่เรานะครับ 2-3 รุ่นที่จบไปนะครับ ดูสไลด์ถัดมา การออกกำลังกายเคลื่อนไหวแบบผสมผสานพวกนี้ก็จะมีรูปแบบของอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อาจจะอยู่กับที่บ้าง หรืออาจจะเคลื่อนที่บ้างเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ มีอุปกรณ์เห็นไหมครับ อาจจะเลี้ยงบาสเลี้ยงบอลหรือเตะบอลหรือกระโดดเชือกอย่างนี้กระโดดเชือกอยู่กับที่อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ซึ่งจะมีอุปกรณ์ก็คือเชือก นะครับพวกนี้อุปกรณ์ก็คือลูกบาสแล้วก็ลูกฟุตบอลนะครับ มันก็สามารถออกได้หลายรูปแบบนะครับพวกอุปกรณ์นะครับ อย่างกระโดดเชือกอย่างบาสเกตบอลฟุตบอลนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นนะครับเหมือนที่ครูเฮงบอกนะครับเคยสอนรุ่นพี่เราอยู่กระโดดเชือกอย่างนี้นะครับ <coughs> มาดูสไลด์ถัดไปครับ เมื่อออกกำลังกายแล้วประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ มันได้อะไรบ้างนะครับ เห็นไหมฉะนั้นการออกกำลังกายมันเป็นสิ่งที่มันดีนะนักเรียนนะครับทำให้ร่างกายเราทุกส่วนนะครับ มันดีนะครับ ระบบต่างๆทำงานได้ดีนะครับเรามาดู ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ มีอะไรบ้าง เคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆได้คล่องแคล่วว่องไว อันต่อมาร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตสมวัย ต่อมาอีกนะครับสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะครับ อารมณ์แจ่มใสเห็นไหมอันนี้คือ ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์นะครับ อันต่อมา เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อันนี้คือประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับบางทีอาจจะทำให้เราไม่เครียดนะครับ ไม่เบื่อนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนาะอันนี้ก็คือ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์เห็นไหม การออกกำลังกายมีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับ มาดูสไลด์ถัดไปครับ อันนี้คือคลิปนะครับ คลิปประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับเรามาลองมาดูกัน
ปัจจุบันนี้วัยรุ่นมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน และไม่ค่อยใส่ใจในการออกกำลังกายเท่าที่ควร สุขภาพที่ดีส่งผลให้ระบบการทำงานของร่างกาย และภูมิคุ้มกันโรคทำงานได้อย่างปกติ ส่วนใหญ่วัยรุ่นมักจะใช้เรื่องของเวลา ความเหน็ดเหนื่อยจากการใช้ชีวิตประจำวัน มาเป็นข้ออ้างในการไม่ออกกำลังกาย การเลือกรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะไม่ได้ใส่ใจเท่าที่ควร ถึงแม้จะรู้ว่าสุขภาพสำคัญต่อร่างกายมากแค่ไหน ต่อไปเรามาดูถึง 10 ข้อดีของการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่า 1. ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะทำให้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนแข็งแรง 2. ทำให้นอนหลับสบายมากขึ้น การออกกำลังกายในช่วงเย็นช่วยให้พักผ่อนได้ง่ายขึ้น เนื่องจากมีผลโดยตรงกับระบบประสาท 3. ทำให้ผิวสดใส การออกกำลังกายช่วยนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายได้มากขึ้น หากได้รับออกซิเจนมากเพียงใด ก็จะช่วยต่อต้านการเกิดอนุมูลอิสระได้มากขึ้นเท่านั้น 4. ช่วยชะลอความเสื่อมของสมอง สมองก็เหมือนกับอวัยวะส่วนอื่นๆ ที่มีการเสื่อมลงตามวัย แต่การออกกำลังกายช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ 5. เพื่อป้องกันโรค การออกกำลังกายสามารถป้องกันโรคได้หลายชนิด โดยเฉพาะโรคที่เกิดจากการเสื่อมสภาพของอวัยวะอันเนื่องจากการมีอายุมากขึ้น 6. เพื่อการเจริญเติบโต การออกกำลังกายจัดเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่มีผลกระทบต่อการเจริญเติบโต เด็กที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย แต่มีการกินอาหารมาก อาจมีส่วนสูงและน้ำหนักมากกว่าเด็กในวัยเดียวกัน และทำให้มีไขมันมากเกินไป 7. เพื่อรูปร่างและทรวดทรง การออกกำลังกายนอกจากจะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังทำให้มีรูปร่างสัดส่วนที่ดี ทำให้คุณมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น 8. ลดความอยากอาหาร การออกกำลังกายจะมีส่วนช่วยในการควบคุมความรู้สึก ช่วยให้คุณลดความอยากอาหารในมื้อเย็นได้ดียิ่งขึ้น 9. เพื่อสุขภาพ เป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำให้ร่างกายแข็งแรง 10. ช่วยให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้น การออกกำลังกายจะช่วยส่งผลดีต่อเซลล์เม็ดเลือดแดงของเรา เมื่อรู้ถึงข้อดีของการออกกำลังกายกันแล้ว เรามาดูถึงข้อเสียกันบ้างดีกว่า เวลาของคุณอาจจะถูกรบกวน เมื่อคุณออกกำลังกายควรพัก 1-2 ชั่วโมงก่อนที่จะเข้านอน และที่กล่าวมาทั้งหมดคือข้อดีและข้อเสียของการออกกำลังกาย เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว วัยรุ่นอย่างพวกเราจะรอช้ากันไปทำไม เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเอง มาเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
นี่คือคลิปประโยชน์ของการออกกำลังกายเห็นไหมครับงั้นการออกกำลังกายนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับต่อการดำรงชีวิตของเรานะครับ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงทุกส่วนทุกระบบนะครับมันทำงานเป็นปกตินะครับแข็งแรงสมบูรณ์ เรามาดูสไลด์ถัดไปครับ ทีนี้ก็จะเป็นงานนะครับงานนะครับ แบบฝึกหัดนะครับตอนนี้ ที่อยู่ในหนังสือเดี๋ยว คนที่ ทำนะครับ ตั้งแต่หน่วยที่1ถึงหน่วยที่3นะครับครูเฮงก็ได้สั่งตั้งแต่เนิ่นๆแล้วแหละนะครับ1ถึง3นะ ก็ เดี๋ยวครูเฮงจะเฉลยในชั่วโมงหน้าให้นะครับเราจะเฉลยให้นะครับงั้นชั่วโมงหน้าเราไม่มีงานนะครับไม่มีงาน งานนี้ก็จะเป็นชิ้นงานสุดท้ายนะครับที่ครูเฮงจะเก็บคะแนนนะครับ ที่ครูเฮงจะเก็บคะแนนฉะนั้น แบบฝึกหัดนะครับหนังสือที่เป็นแบบฝึกหัดแล้วก็ใบงานที่ครูเฮงให้ทำนี่นะครับนะปัจจุบันก็จะมีอยู่ทั้งหมด4ใบงานนะครับ4งานนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ เรื่องแรกการเจริญเติบโตใช่ไหมครับการเปลี่ยนแปลงร่างกายของมนุษย์อันที่2ก็คือการสร้างความสัมพันธ์นะครับ อันที่3ก็จะเป็นในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง เรื่องของเพศนะครับเพศ เนาะแล้วก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับการเคลื่อนไหวเนาะ นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวส่วนงานเดี๋ยวครูยังจะพาทำใน งานที่ค้างเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับเดี๋ยวจะตามงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเฉลยแบบฝึกหัดนะครับในหนังสือแล้วก็ งานที่ครูเองให้ทำนะครับจะตามทั้งหมดนะจะได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผู้ปกครองตามงานให้นักเรียนเองนะครับ ฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะครับฝากพวกเราเนาะ ฝากพวกเรานะครับ ทีนี้แบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด คนที่เคยส่งงานแล้วนะครับ คนที่เคยส่งงานแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่า ให้ทำอะไรส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ หรือบางคนเนี่ยป.5 เนี่ยยังไม่ค่อยมีคนส่งงานมาเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ ในเรื่องของงานนะก็ตามงานปัจจุบันในเป็นการเป็น ในคลิปวิดีโอก่อนนะครับ ส่วนงานค้างเดี๋ยวจะพาทำนะครับ แบบฝึกหัดก็เหมือนเดิมนะครับทำใส่กระดาษ A4 หรือกระดาษลายเส้นนะครับ ทำในรูปแบบแบบนี้แหละนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ นะไม่ได้ยากนะแค่ถ่ายนะเขียนถ่ายแล้วก็ส่งมา ในไลน์แค่นั้นเองนะครับนะไม่ได้ยากนะครับไม่ได้มีงานอะไรเยอะสำหรับป.5 แล้วเนี่ยนะครับบางคนก็ทำเป็นรายงานเป็นรูปเล่มด้วยซ้ำ นะครับ เป็น ทำงานเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกลุ่มเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเป็นงานกลุ่มด้วยซ้ำนะครับ นะอันนี้งานง่ายๆสบายแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของงานนะครับเดี๋ยวจะ ชั่วโมงหน้าจะตามงานนะครับแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดให้นะครับ นะครับอันนี้คืองานที่จะส่งครับเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาในไลน์นะครับ add ไลน์ครูเฮงนะครับ add ไลน์อันนี้นะครับ การส่งงานนะครับนี่คือการส่งงานนะครับ add ไลน์ได้ นะครับ นะ งานทุกอย่างนะครับครูเฮงจะเอาลงไว้ในคลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับ รบกวนนะ ดูคลิปวิดีโอด้วยนะครับอาจจะได้รู้ว่างานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ คือถ้าเราไม่ดูคลิปเอาก็จะมี เราบางคนก็จะไม่รู้เรื่องนะครับดูคลิปให้จบนะครับว่าให้ทำอะไรนะครับ นะครับดูคลิปให้จบว่าทำอะไรนะครับฉะนั้นครูเฮงเข้าสอนนะครับเข้าสอนทุกชั่วโมงนะครับ เข้าสอนทุกชั่วโมงนะครับ ไม่มีออฟไลน์นะครับไม่มีห้องที่ไม่เข้าสอนนะครับไม่ได้ปิดห้องไม่ได้อะไรนะครับ ถ้าใครที่เข้าเรียนนะครับจะรู้นะครับว่าครูเฮงเข้าสอนทุกคาบนะครับ ไม่มีไม่เข้าสอนนะครับ โอเคเนาะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเฮงก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ